สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่น้องสุขคนวันนี้มาครับ กินข้าวปุ้นยามเที่ยงพี่น้อง โอ้ ข้าวปุ้น ปุ้นโลหนึ่งครับ ห้ามด่วนพี่น้อง เดี๋ยวหมุนจักหน่อยนะครับ จากโรงเรียนครับ ถึงหน่วยก็มี ใส่ปีครับ ใส่ปี ใส่ นี่ครับ ตีนพี่น้อง ตีน เอาเลยครับ มาเลยครับ โอ้ ขอบคุณนะครับ ขอเพิ่นครับ ขอน้ำพินเพิ่น เป็นข้าวหนึ่ง ประมาณ ครับ โอ้ย ยายเห็นแต่เพิ่นกินพี่น้อง กินเองบาดนี่ ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น หรือถ้าอื่นเอิ้นขนมจีนนะพี่น้อง ผักชีครับ โอ้ ถาดหมุนพี่น้อง ลมวีวีพี่น้อง กินเข้าไป ลมๆ เย็นๆ ครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปของเบิ้ม ไชยา ที่นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดติดตามมาด้วยนะครับ หาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินครับแต่ละมื้อ
มันคักแน่ มันหัวหนอก เขาลืมเนี่ยตาย
โอ้ คำใหญ่ครับ เข้าท่าปลาเรือพี่น้อง กินแกงแบบพริกหน่วยครับ ใส่เลือด ผักบัวลายพี่น้องข้างหลังเนี่ยครับกำลังปลูกพี่น้องผักบุ้งครับพี่น้อง ข้างในกับผัก อีตูผักยางครับหลายแนวอยู่ครับ ผู้ปลูกมันนอนอยู่เปผู้ปลูกครับ
อืม หนังพริกแล้ว โอ้ยพริกเลยจ้ะ
ผมนั่งกินเผ็ดผมว่าครับ กินกัน3คนพี่น้อง
แค่
โอ้ย
เบิดสองจาน จานที่สอง
กินเป็นเบิร์ดสองจานแล้วครับผมก็เลยใส่ซ่ามาพี่น้อง ใส่ถาดมา เดี๋ยวเอาดูพี่น้อง หมอแล้วพี่น้องนะครับ แซ่บพี่น้อง รสเสร็จพี่น้อง สนามผู้บาครับ เบิดพี่น้อง เบิดแล้วครับวันนี้ครับ ต้องขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องทุกคนนะครับ ถ้ากริยาท่าทางนะครับ ในการกินบ่สุภาพประการใดครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามให้กับเบิ้ม ไชยา จันทรีมาตลอดครับ มื้อนี้เบิดเรียบร้อยพี่น้อง ฝากพี่น้องในมื้อหน้าหาแนวแซ่บสู่พี่น้องกินใหม่ครับ สวัสดีครับ